เอาอ่ะเดี๋ยววันนี้ผมก็จะมารีวิวปีเตอร์เช็คเทรนยี่สิบนะครับ เม็ดม่วงด้วยนะครับเทรนยี่สิบ ผมเคยใช้นอยเออร์แล้วมันไม่เหนียวเลยมาหันใช้เลยหันมาใช้ปีเตอร์เช็คนะไปดูในเกมกันเลยไปดูในเกมกันเลยนะครับตอนนี้ผมก็เจอคู่ต่อสู้เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ นี่ครับอุ้ยเชี่ย อานายเม็ดส้ม อู้ปีเตอร์ชไมเคิล แม่งเอ้ย ชนะเปล่าวะ แพ้แน่เลยวะเกมนี้ โอ้โหเกือบ เกือบโดนเรื่องไง มันเจ็บเอ้าเฮ้ย พอ เวิร์ด โค้งเอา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  เนต้า ไม่ผ่านเนต้าเอ้าฟาวเฉย เชี่ยฟรีคิกเอาผมได้ แล้วก็เขาได้ ก็เมื่อกี้ผมผมไปชนนะ อานา แล้วคุยเวท ปั่นไปจังหวะนี้โอ้โหปีเตอร์ชไมเคิล ยังปัดไม่ได้ เปิดมุมมา ฟิมิโนโขกไปไม่ได้แล้วโขกไปไม่ได้เหมือนกัน อานาย ตามไม่ทันแน่นอนอย่าตามอย่าตามไม่ทัน เอาเชี่ย ปาดไปแล้วนะครับปีเตอร์เช็คกับลูกอาณายเอ้ยเลยคิง อุ้ย เชี่ยอย่างตึง บิน โดดเป็นกบแน่นอน โดดเป็นกบ มอตัน เวิร์ด คลุยเวิร์ด แล้วคลุยเวิร์ด โอ้โหจาน โอ้โหจาน จานเลยจานโอ้โห ทักมาเชื่ออะไรตอนนี้ เนตา อย่าชนอย่าชน อ้าวหมดครึ่งแรกไปแล้ว มาเทนมาเทนเทนเทน ไม่หรอกครับมารีวิวไปที่ ติดฟิมิโน เปิด สวย เฮ้ย เดี๋ยวควิด โอ้โหยิงออกเฉย สวยแล้วลูกเมื่อกี้มันไม่ถนัดเท้าซ้ายเท่าไหร่ ต้องเล่นปัดโจเอา เอาหน่อย ไม่ผ่านบัตโจบัตโจบัตโจอัพเม็ดเลย พอ ฟีมิโน แล้วชากไปจังหวะนี้ อู้จาน สวย ได้ฟาง ส่งไป คอโอ้โหไม่ถนัดเท้าซ้ายเท่าไหร่นะตัวนี้เนี่ย ล้ำแน่นอนอ่ะ ล้ำตั้งเยอะด้วยนะ ดูดู ล้ำเนี่ย โอ้เสมอแน่เลยว่ะเกมนี้
อีไม่บอล
สลับไป เฮ้ยเฮ้ยอย่าอย่าอย่า สวย สวยสวยออกเอ้ยยังไม่ออก เอาเอา เฮ้ยยาสวย
แค่นี้
เดี๋ยว
แค่นี้
ได้สวน
แค่นี้แค่นี้ แค่นี้
โอ้ เอา เชี่ย อุ้ย
ตบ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  เอ๊ะ
เจาะไป โอ้โห เสมอแน่เลยว่ะเกมนี้ เสมอแน่นอน แล้ว ปัน โอ้โห ปั่นออกเฉย เดี๋ยวไปดูเกมถัดไปไปแล้วครับดู เดี๋ยวผมขอเล่นอีกเกมนะครับไปก่อนเดี๋ยวผมเจอกันเดี๋ยวผมขอไปกดอีกเกมนะครับปรับไปกดแล้วไม่กดแล้วเล่นแค่เท่านี้ก็พอแล้ว เหนื่อยง่ายๆเหนื่อยเลย